สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อ่าวันนี้ก็จะมาทำมะกรูดเชื่อมให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ เป็น อี พี ที่ที่สามสิบสี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบสี่แล้วค่ะ ก็บีบบีบน้ำกับเมล็ดออกค่ะ นี่ค่ะ บีบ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 ง่ายค่ะ บีบออกเลยค่ะ บีบบีบน้ำกับเมล็ดออกด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาดูการทำมะกรูดเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อี พี ที่สามสิบสี่ค่ะ มะกรูดมาจากนาพี่สาวคำพันธ์ค่ะ ป้าทองจันทร์ ให้พี่สาวปอกแล้วก็ ผ่าครึ่งให้ด้วยค่ะ ก็ซื้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะเนี่ยค่ะคำพันธ์ก็ซื้อพี่สาว ซื้อแล้วก็ให้พี่ปอก ผ่าครึ่งให้ด้วย แล้วคำพันธ์ก็มาทำคลิปค่ะ คือทุกอย่างต้องมีการลงทุนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่สาวน้องสาวคำพันธ์ก็ อ่ามีรายได้ไปใช้จ่ายในครอบครัวก็มีความสุขใจค่ะ นี่ค่ะ บีบออก บีบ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  นวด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 เลยค่ะนี่ค่ะ พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวเรา นำขึ้นเลยค่ะ อ่าบีบ น้ำกับเมล็ดออกเรียบร้อยมาคั้นรอบที่หนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นเกลือรอบที่หนึ่งค่ะเราจะคั้นเกลือทั้งหมดสามรอบนะคะ นี่ค่ะคั้นเกลือรอบที่หนึ่ง บีบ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  พอแล้วค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ พอค่ะ บีบขึ้นเลยค่ะ เมล็ดเขาก็จะออกมาเรื่อยๆค่ะ ต่อไปคั้นเกลือรอบที่สองจ้า ใส่เกลือลงไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นเกลือรอบที่สองค่ะ บีบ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 นวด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 เลยค่ะ คั้นเกลือรอบที่สองค่ะ พอค่ะ ล้างค่ะ เราจะคั้นเกลือทั้งหมดสามครั้งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นเกลือสามครั้ง พอค่ะ ต่อไปคั้นเกลือรอบสามค่ะ ใช้เกลือครั้งละสามช้อนโต๊ะนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นการคั้นเกลือรอบที่สาม คั้นเกลือรอบที่สามเสร็จแล้วก็ ล้างน้ำสามน้ำค่ะ พอค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการล้างน้ำล้างน้ำที่หนึ่งไปเลยนะคะ ล้างน้ำที่สองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จะล้างทั้งหมดสามน้ำค่ะ จะเห็นได้ว่ามะกรูดของเรา เริ่มใสแล้วค่ะ เป็น อี พี ที่สามสิบสี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ มะกรูดเราเริ่มใสแล้วค่ะ อ๋อพอค่ะ ล้างน้ำสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำที่สามก็มะกรูดก็ใส มะกรูดใส น้ำใสเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะกรูดก็จะใส น้ำก็จะใส นี่ค่ะ เราก็บีบน้ำออก แล้วเราก็ไปแช่ในน้ำเกลือค่ะทีนี้ค่ะ แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พอค่ะ บีบขึ้นเลยค่ะ เตรียมแช่น้ำเกลือเลยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทีนี้เราก็จะแช่น้ำเกลือไว้ ใช้เกลือสามช้อนโต๊ะนะคะ ใช้น้ำดื่มสะอาดหนึ่งลิตรครึ่ง เราจะแช่ไว้สองชั่วโมงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แช่ไว้สองชั่วโมง เราค่อยมาเชื่อมกันนะคะ นี่ค่ะหนึ่งลิตรครึ่งค่ะ นี่ค่ะมะกรูดใสเจ้วเลยค่ะ น้ำก็ใสค่ะ แช่ไว้สองชั่วโมงแล้วมาดูการเชื่อมกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ มาดูการเชื่อมมะกรูดนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูการเชื่อมมะกรูด อี พี ที่สามสิบสี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือไว้สองชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการเชื่อมค่ะ ล้างน้ำออกก่อนนะคะ แล้วก็บีบให้น้ำให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาเชื่อม จะใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนะคะ จะได้หอมๆค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปหนึ่งกิโลกรัม ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ พอเราใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใกล้จะเสร็จเราค่อยใส่อีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็จะรวมกันเป็นทั้งหมดสามร้อยมิลลิลิตรค่ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาด ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คุมพันจะเชื่อมแล้วก็จะอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะ โดยใช้ไฟกลางนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูการเชื่อมมะกรูดคุมพัน อี พี ที่สามสิบสี่นะคะ มาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มะกรูดเชื่อม อี พี ที่สามสิบสี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะ มะกรูดห้าสิบลูกนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม น้ำเชื่อมสามร้อยมิลลิลิตร น้ำดื่มสะอาดห้าร้อยมิลลิลิตร เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้กำลังเชื่อมอยู่นะคะ สีสวยเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สีสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ คุมพันขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ เอฟ ซี ขามาดูมะกรูดเชื่อม อี พี ที่สามสิบสี่ค่ะ สวยงามค่ะ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวคุมพันเร่งไฟช่วงท้ายค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มะกรูดเชื่อมคุมพัน อี พี ที่สามสิบสี่ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะ สวยสวยนี่ค่ะ เป็นมันเงางามวาววับเลยค่ะนี่ค่ะ ได้เต็มถาดพอดีค่ะ ถาดกลมๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ อี พี ที่สามสิบสี่นะคะ อี พี ที่สามสิบสี่สวยงามค่ะ มะกรูดเชื่อมคุมพันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ